ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับด่านที่เก้านะ ที่แบบผมมาพลาดไปนะ แล้วก็ผมก็ไปรวบรวมคำตอบนะครับ จาก ตัวที่ถามนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือรวบรวมได้มากที่สุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะว่าคำถาม สามคำถามที่ตัวที่ถามเนี่ย เขาถามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คงครบถ้วนสมบูรณ์มั้ง ถ้าหากว่าไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มาด่านที่สิบนะครับ โอ้โห รู้สึกแบบปวดหัวจริงๆ เพราะว่าแบบด่านที่เก้านี่มันยากที่สุดจริงๆนะ อ่ะ มาดูด่านที่สิบนะว่าจะยากเหมือนด่านที่เก้าหรือเปล่าครับ แต่ผมว่าไม่มีอะไรแบบหักหลังนอกจากด่านที่เก้าแล้ว คือตอบผิดก็มีตัว monster มาเต็มเลยอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเหมือนกับ warp ไปเก็บของนะครับ อ่ะ อันนี้คืออันหนึ่งละ หนึ่งอันนะครับ หัวกษัตริย์ โห มันหลอกนะเนี่ย ไม่ ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค สองนะ สองนะครับ ด่านน้ำแข็งเนี้ยผมเคยเล่นเกมโปเกมอนมานะ มันก็จะแบบไหลไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เหมือนกับถ้ามีสิ่งกีดขวางเนี่ย ก็จะแบบคอยแบบสะท้อนไปเรื่อยๆนะ คอยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ยากนะ ผมรู้สึกว่ามันด่าน ด่านสิบนี่ไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เนี่ย สามแล้วนะ สามอันแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ชิวๆครับ สาม สี่นะครับ สี่ สี่ อ่ะ เห็นห้าแล้วนะ ห้า อ่ะ หกก็เห็นแล้วนะ เอาห้าก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่สับสนนะ ห้าแล้วก็หกครับผม เดินไปงัดเลยนะ หกนะครับ เอาเจ็ดก่อนแล้วกัน เจ็ด เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดอันแล้วนะเพื่อนๆ อ่าแปดนะครับ แปดอัน โอ้ช่างง่ายได้จริง นี่คืออะไร เก้านะครับ ง่ายมากนะครับ สิบ สิบเนี่ย ไม่สิบเอ็ดหรอ อ่ะสุดท้ายแล้วมั้งอันนี้ครับ โอ้โหก็ตอบคำถามเลยนะแต่ก็คงไม่ยาก คงไม่ยากเท่ากับ อันเมื่อกี้นะ ทักษะใดเป็นทักษะของลุยนะ เออ อันนี้แล้วกัน เมื่อชีวิตต่ำมันคงไม่เด้งไปอ่ะไม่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 เหมือนกับต้องเริ่มเล่นใหม่เหมือนด่านเก้าอ่ะอย่างนี้ดีกว่า จำผิดจำผิดอ่าแล้วพลระบบลมอยู่ที่ไหนอ่ะ อ่าโอเค โอวันไนเป็นปีศาจเอ้ยไม่ใช่ เป็นน้ำสิเนาะ อ่าโอเค โอ้เป็นความนี้ก็รักษาตัวเองอะ ความเงียบห้ามใช้ทักษะนะ แล้วก็ความเงียบก็คือสุนทรนินจาเหรอโอเคโอเคไม่ไม่ไม่ ผมก็ยังไม่แม่นจริงๆนะเนี่ย โทโมยะนะฮะ ดีความเสียหายมาตรฐานคือ ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อเทสไฟเวทไฟเทสไฟงั้นเหรอ อ่า โอเค ผ่านแล้วนะครับ ก็เขาก็จะพังไปนะครับ อ่า เราก็จะไปเก็บก้อนสุดท้ายได้นะครับ โอเคครับ ก็ ด่านที่สิบก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปนะ ไปด่านที่สิบเอ็ดกันนะครับผม